สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลาวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์อีกคันนึงคันนี้หมดไป หลายตังค์ก็เป็น Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S ตัวดิจิตอลเดี๋ยวพามาดูแล้วกันเก็บสภาพแนวสายคลีน Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S สีแดงคือคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าผมลง TikTok ไปเยอะมากกับรถคันนี้มีทั้งตอนที่จัดสภาพล้อกันการสะบัดชุดปั๊มหลายคนอยากดูคันนี้มาดูเบื้องต้นก่อนดูโดยรวมก่อนแล้วกัน นะครับอย่างแรกก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นรุ่นก่อนแล้วกัน Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S ไฟเลี้ยวดิจิตอลนะครับเป็นฝาเดโทน่าเป็นตัว สิบ เอ เขาเราไม่มีร่องข้างเป็นแท้จะมีร่องข้างอันนี้ไม่มีนะครับเป็นตัว สิบ เอ นะเดิมไม่มีลวดใส่ลวดนะแล้วก็น็อตหน้าหลังแล้วก็มีการเว้าตรงนี้นะครับสวยๆนี่นะตรงเป๊ะเลย ประกับเร่ง อาร์ เอ็ม แฮนด์อาริเต้ปลายแฮนด์หัวเฟือง นี่ปั๊มแอมโบหัวกั้นสิบเก้าแล้วก็เป็นนี่ตัวนี้ ตัวนี้หลายคนอยากดูนะนี่เนี้ยบๆเลยกันสะบัด เอส ดี หลายคนสงสัยใช้งานจริงไหมจริงนะครับใช้งานจริงตัวนี้น่าจะ สองหมื่น กว่าบาทตัวสำเนาแล้วกันตัวใหม่ก็ใช้งานได้ทุกอย่าง นี่เดี๋ยวปิดไฟก่อนนี่ ใช้งานได้ทุกอย่างอย่างนะครับ นี่นะตัวนี้ก็อันนี้เปลี่ยนใหม่เลย ทีนี้มาดูเป็นตะกร้าแท้ไฟ แอล อี ดี นะตัวนี้เป็นโคมฟ้าโคมใสอยู่จะเปลี่ยนให้ดูเปิดไฟหน้า แอล อี ดี ให้ดู นี่ ใสๆเลยไอ ตะกร้าเดิมแท้แล้วก็มีบูบูตะกร้าสามตัวล้อเป็นเอสตอมนะครับตัวนี้นะ เอสตอม Professional Rim แล้วก็ขาจับชุบสายดิสของเอิร์นนะครับตัวนี้ปลดวาล์วนะปั๊มด้วง ซี เอ็น ซี ขาจับมินิไล่หัวเฟืองเป็นแบมโบนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะใครรู้ช่วยตอบมาคอมเมนต์มาหน่อยนะครับนี่ซื้อมาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็แผ่นรองน็อตเฟืองบูทซ้ายขวา spacer ตัว ซี เอ็น ซี อีกอย่างหนึ่งที่บอกไปคือก้านล้อตัวนี้เนี่ยเป็นสเตนเลสแท้ของนักคมนะตอกของ เอตอมริมนะ ใต้ฝาเครื่องสายนะครับเปลี่ยนฝาวาล์วเปลี่ยนน็อตบูทล้อกับแกนล้อเป็นใหม่นะครับ นี่มาฝั่งนี้ก็เป็นนี้ตัวนี้ ไล่น็อตทุกจุด นะครับก็เปลี่ยนน็อตตรงนี้น็อตตั้งคลัตช์ ก็ฝาเครื่องนี้เป็นโลโก้แดงไอ้ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เบิกใหม่หมดคอท่อนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเดินคอท่อเลสใหม่หมดเลย ท่อนี้ก็เป็นเดิมแท้นะน็อตตัวนี้โพโล นะแล้วก็น็อตตัวนี้ครับ นี่ ที่สำคัญตัวนี้กึ่งมือนี่ตัวนี้สั่งกึ่งมือมานะ ไม่มีไม่มีที่เปิดนะอย่างที่บอกนะครับตัวนี้กำลังมาแรงมากไม่มีที่เปิด แล้วก็มาเป็นโชว่านะครับแท็กซี่นะโชว่าแท็กซี่วางเนี้ยบๆนะครับนี่มาดูเลยนะครับนี่ดูใกล้ๆนะครับเนี้ยบๆนะครับนี่อย่างนี้เลย เนี้ยบๆอย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มาเป็นน็อตโชคตัวล่าง หัวเฟือง แล้วก็กันช้ำนะครับกันช้ำสวิงอาร์ม แล้วก็แกนล้อหัวเฟือง นะแล้วก็มาล้อหลังก็เป็น S-Storm นะครับยางหลัง ไอ อาร์ ซี Max หก สองสองห้า ด้านหน้าจะเป็นเบอร์สองร้อยนะแต่เรื่องสีนี่ยังไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าโปรเจกต์เขาจะมี powder coat ด้วย บูทตัวนี้ สี่ตัวนะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าน็อตน็อตกันมาใต้เบาะครับนี่นะมาดูใต้เบาะครับ นี่เก็บรายละเอียดเนียบๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำ powder coat นะเดี๋ยวรอบหน้ามาทำ powder coat แล้วก็มีน็อต U-box ครับ แล้วก็ U-box ลูกค้าเสียผมอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ให้ละ U-box เดิมๆแท้ ก็จะเป็นนี้นะก็มา นี่ปาดโช้คด้านขวาเนียบๆนะครับเนียบมากนี่แทบ นี่แทบจะไม่มีช่องโหว่เลย นะครับแล้วก็ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็ ตัวนี้ อุดอุดบังโซ่ นะครับนี่น็อตโกโลสี่ตัวแล้วก็อันนี้เป็นครับพร้อมวางเรียบร้อยเนียบๆอย่างนี้นะ แล้วก็ขาตั้งข้าง เอส อาร์ นะ นะครับนี่เนี้ย แล้วก็ตัวนี้ ชุบเดิมน็อตนี่นี่อย่าข้ามมาต้องต้องกลับมาตรงนี้ก่อนจุดสำคัญที่สุดเลย นี่นะครับบังโซ่ผมถ่าย TikTok ไปแล้วนะครับบังโซ่ตัวนี้เนี่ยบังโซ่เดิมผมเบิกใหม่นะครับลูกค้าไปปาดมาไม่สวยตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ปาดไม่ได้เจาะ เลยนะลองดูครับดูทั้งหน้าทั้งหลังเลยมาดูทั้งหน้าด้วย เห็นไหมไม่มีรูนะครับตัวนี้เนี่ย ผมได้ทำการเผาดัดให้นะครับไม่มีการไม่มีการเจาะรูนะใครสนใจสามารถทักมาได้แล้วก็ดูได้นะครับเนียบๆอย่างนี้เลยนะนี่ตำแหน่งโช้คไม่มีรองไม่มีรองแหวนนะ นะครับแหวนนี้ก็คือไม่มีรองหนีเลยนะ ตำแหน่งเดิมเนียบๆนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เจาะนะครับใครที่อยากได้แบบแนวไม่เจาะลองดูส่องด้านล่างครับลองส่องด้านล่างดู นี่ไม่เห็นนะเข้ามาทางนี้ นี่ไม่ได้เจาะนะมองไม่เห็นใช่ไหม บูทแกนล้อแกนมือลิงตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นตัวยาวนะนี่สังเกตสายเบรกมันจะไม่ชนนะครับนี่จะไม่ชนกับน็อตตัวนี้ ถ้าเป็นแกนมือลิงสั้นเนี่ยสายเบรกจะชนตัวนี้นะตัวปัญหาอยู่นะครับเปลี่ยนแกนตัวนี้นะครับให้ยาวก็ลองบูทตัวนี้ นี่บูทล้อนี่บูทท่อก็เปลี่ยนนะครับบูทท่อ นี่นะ ฝาเครื่องเดี๋ยวจะรื้อไปทำ powder coat ใหม่ โอเคนะครับขอบคุณมากๆก็พามารีวิวรถเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S แหลมนะครับใครสนใจมาจัดสภาพก็ยินดีนะครับผมช่างแฟลตยะลานะครับดูข้างหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันขอบคุณมากนะครับผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลา